เมื่อพี่เอ็มปวดขี้แล้วเรียกให้พี่เจนมานั่งแทน
เธอ
เสียงแบบ
มานี่หน่อยดิชุบไปจอร์ดก่อนนะพี่ขี้แป๊บนึงว่ะ
ได้พี่ละ
อะไรวะกูขี้3 รอบแล้วแม่ง
เป็นไปขี้
เออ
ละ จอนมา หาสกาวก่อน
โอ้ตรงแยกสามแยกใกล้ๆ
อุ้ยไหว
พี่โก้ไปกับมอไซค์พี่โก้
โอเคโอเค
เอาไหม
เอาดิจอน ไม่เห็นเลยอ่ะไปไหนอ่ะ พี่เจมเล่นเหรอ
ไหวเหรอไหวเหรอ
ให้พี่ยีนเล่นให้พี่ยีนเล่น
ทีมต้องการกำลังเสริมครับตอนนี้ บ้าอุตส่าห์นั่งสวยแล้วมาทุกคนเดี๋ยวพี่จะแบกนะครับ แบกน้องจอนเนี่ยค่ะกับน้องโก้เนี่ยค่ะมาดูนะครับมาดูนะครับ โอ้โหพี่มีปืนสั้นว่ะ เอาเฮียเอาเฮียเอาเฮียตกมาพร้อมคนอ้าวแม่กูว่าแล้วเห็นไหมบอกแล้วเอากูลงมา โอ้ยอยากลงมาพร้อมกูอีก
จอนแกล้งพี่เจมไหมนะจอน
แม่ง
โอ้ยดีกันนะครับดีกันไม่ได้แกล้ง
โอ้โหลงมาก็ตายยังไม่ทันทำอะไรเลยวิ่งยังไม่ได้วิ่งเลยทุกคนดูดิโอ้โหแดงแป๊กก็จะเป็นมีลูกศิษย์ใช่ไหมแต่แดงแป๊กก็คือลูกศิษย์พี่เป็นคนฝึกเองมากับมือนะครับ6 ตัวสุดท้ายแล้วทุกคนมาดูกันนะครับว่าจังหวะนี้ครับจอร์จจะพาเราไปสู่แชมป์ได้หรือเปล่านะครับมาดูครับ
ตาย
K2J กำลังบุกไปครับจอร์จกำลังบุกตามมาครับจังหวะนี้ปะทะกันใช้กันไม่ยั้งเลยครับจังหวะนี้
เจ็บมากจอนเจ็บมากเจ็บมาก
โก้มาโอ้ปาระเบิดวางไอ้วอลนะครับโอ้มาแล้วจอร์จจังหวะนี้จอร์จกระโดดเข้าไปยิงเอ้าสลบโอ้เข้าบ้านนะครับกระโดดเข้าไปจอร์จ
โอเค
ดาวปะ
ตามเข้าไปไล่ขึ้นไปครับจังหวะนี้ขึ้นไปตั้งไอ้วอลปิดดักขึ้นที่บันไดนะครับจอร์จบอกว่าไม่ไหวครับกระโดดออกมาก่อนครับจังหวะนี้กำลังจะปักระเบิดนะครับขึ้นไปปิ้วแปะโอเคไม่โดนโอเคไม่โดนนะครับลูกนี้วันนี้ครับจอร์จถอยออกมานะครับ K2J เสริมข้างหลังนะครับมันอยู่ชั้น2ครับตอนนี้จอร์จเล่นเข้าไปแล้วครับยิงเข้าไป2นัดแดงแอร์2นัดเต็มไม่ตายนะครับ
ไม่โดน
ทันยาทันหรือเปล่าวะ
มันพันเสร็จแล้วครับน้องไม่ต้องห่วงครับ
จอนเข้าวงดีกว่าจอน
ป้าจอร์จไม่ยอมครับจังหวะนี้ขึ้นไปแต่ว่ามันกระโดดลงมาแล้วใช่ไหมครับ4ตัวสุดท้ายครับเราดูกันนะครับว่าสิทธิ์แดงแป๊ะจะคว้าแชมป์เกมนี้ไปได้หรือเปล่านะครับเดินซ้าย K2J เดินขวาจังหวะนี้สลับกันเดินไปมานะครับข้างหน้ามี airdrop ครับ
เอ้ยไปจุบเอ็มไปจุบเอ็มดีกว่า
พันยาต้องอ่าน
มึงจะชุบทำไมอีกไม่ต้องชุบแล้วลงไปกูก็ตาย
จบจบจบ
เว้ย โว้ยรถมาครับจังหวะนี้นะครับจอดเห็นแล้วครับรถวิ่งมาทางขวาครับจ จอดแล้วครับตอนนี้นะครับมันบุกเข้ามาครับจอดจับโอ้โหหน้าแตกไปครับน้องแล้วมันก็ไปชุบพี่ลงมานะครับน้องเย้สุดยอด
จะแกล้งพี่เจนปะเนี่ย
ไม่ได้แก้นะอยากให้พี่จีนเล่นไง
อ๋อ
ไม่เล่นกูไม่ชอบเล่นเกมแต่ทุกคนดูนะครับคือพี่อยู่บนฟ้าพี่ก็จะแชมป์วาวนี้นะครับแดงแป๊ดกำลังลงมาครับโหทะยานลงฟ้าอ๋อลงดินครับไปครับบินอ๋อเดินครับวิ่งครับ อุ้ยเหี้ยผิดทางแล้วพี่ก็มีปืนหนึ่งกระบอกแล้วเราก็ไม่มีอ้าวมาเอากูมันลงอะไรเนี่ยโอ้โห
ระเบิดความ
พี่เจนแบบพี่เจนแบบ
ไม่ต้องชุบแล้วชุบมากูก็ตายแม่งสองรอบแล้วเนี่ยนั่นเคยขยันไม่ชุบอีก
ไปช่วยพี่เจนก่อนไปช่วยพี่เจนก่อน
ขยันอะไรขนาดนั้นไม่ต้องชุบ
พี่เจน
ไม่ต้องเรียก
แบบว่าเราแล้วพี่เจน
ไม่ต้องเอา
มา
จอร์ด
ครับ
คือตอนนี้พี่กำลังฝึกวิธีการให้จอร์ดไปชุบนะทุกคนว่าแบบ skill การชุบเร็วขนาดไหนอะไรแบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นทักษะอย่างหนึ่งนะคะป้ามตายอีกกูว่าขับรถดีกว่าครับขึ้นรถยังไงครับทุกคนอ้าวทำไมขึ้นไม่ได้วะ เฮ้ยไอ้ขึ้นอ้าวรถขึ้นรถกดอ้าว นั่งรถกูยังแชมป์อ่ะทุกคนดูดิโอ้โห กูขึ้นรถยังไงกูยังงงเลยกูก็ลงไม่ได้ทุกคน
เกินแล้วทำไมเราตึงจังวะจอร์ด
จริงเราสองคนนะจริงกันเยอะมากเป็นโคตรจริง
ตึงไม่ตึงก็ดูอะครับน้องนั่งอยู่ในรถตุ๊กๆก็แชมป์อะครับน้อง
<laughs>